สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสารภาพเลยว่าตอนนี้นั้นผมเพิ่งตื่นเนื่องจากพ่อมาเคาะประตูก็เอ๊ะทำไมมันแปลกประหลาดอย่างนี้นั้น ก็ปรากฏว่าพ่อยื่นโทรศัพท์มือถือให้ดูครับท่านปรากฏข่าวที่ทำให้ผมนั้นถึงกับขั้นตาสว่างกันเลยทีเดียวก็คือ ตอนนี้เอ๋ปารีณาผู้ top form มาอย่างชั่วนาตาปีและก็โดนศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วคู่ชั่วยามนั้นวันสดชื่นของปารีณาตอนนี้เริ่มที่จะหมองมัวขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมและก็ใกล้ขึ้นเข้าไปทุกทีแล้วแต่ใกล้ที่ว่านั้นใกล้อะไรก็ไม่แน่ใจ โดยอาจจะเป็นขาลงของแท้เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมแต่ขาลงที่ว่านั้นจะเป็นขาที่ก้าวลงนรกหรือเปล่าก็อย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่ดีแต่ที่แน่ๆครับท่านสาเหตุที่ทำให้ผมสดชื่นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาโดยเริ่มที่ข่าวสดก่อนโดยเอ๋ปารีณาหากลงเข้ามาฟังนั้นอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวฟังข่าวนี้ก่อนโดยด่วนศาลสั่งจำคุก8 เดือนคดีปารีณาหมิ่นประมาทช่อพรรณิกาครับท่านโดยย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหาคมปี62นั้น ปีกว่าๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ๋ปารีณานั้นได้ทำการโพสต์ ที่ช่อพรรณิกาแล้วก็ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นและได้ทำการโพสต์ Facebook ประมาณว่า มีส่วนร่วมในการที่จะไปก่อเหตุปุ้มปุ้มปั๊มปั๊มนะครับท่านผู้ชมหรือว่าวางระเบิดป่วนกรุงป่วนภาคใต้นั้นสรุปคือตอนแรกพรรคมีมติว่าจะไม่เอาเรื่องแต่ว่าไปพาดพิงเกี่ยวกับชาวบ้านชาวช่องเขา2รายในการที่เธอเอาภาพมาโพสต์แล้วก็วงรูปชาย2คนนั้นไว้นั้นก็สรุปคือโดนฟ้องครับท่านและตอนนี้ศาลก็มีมติออกมาแล้วสั่งจำคุก8 เดือนคดีปารีณาหมิ่นประมาทช่อพรรณิกาโดยด่วนศาลสั่งจำคุก8 เดือนคดีปารีณาหมิ่นประมาทช่อพรรณิกา หลังโพสต์เฟซบุ๊กใส่ร้ายปมระเบิดหลายจุดในกรุงเทพแม้อ้างว่าเป็นเฟซปลอมนะครับท่านโดยหลังจากที่มีการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง การโพสต์อยู่หลายครั้งนี้นั้นแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะช่อพรรณิกานั้นได้ทำการเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วครับท่าน เพิ่งตื่นนะครับท่านผู้ชมเลยเสียงเป็นแบบนี้โดยวันนี้นี่เลย 11:30 ศาลอาญารัชดาศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาในคดีดำที่ออ่าง 2043/2562 ที่นางสาวพนิกาวานิชหรือช่อพนิกาอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่นะครับท่านผู้ชมฟ้องเอ๋ปารีณาสสพรรคพลังประชารัฐที่ตอนนี้นั้นโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วคู่ชั่วยามต้องติดตามต่อไปนั้นในข้อหาหมิ่นประมาทสืบเนื่องจากกรณีที่เอ๋ปารีณาโพสต์ภาพธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และก็มีช่อพนิกาที่ถ่ายรูปร่วมกับประชาชนในจังหวัดปัตตานีแล้วใช้ข้อความกล่าวหาว่านายธนาธรและนางสาวพนิกาและพรรคอนาคตใหม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุตุ้มตุ้มตามตามหลายจุดในกรุงเทพเมื่อวันที่2 สิงหาคม 62 ที่ผ่านมาด้วยนั้นโดยข่าวนี้เอ๋ปารีณาอาจจะต้องขาลงอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าเอ๋ปารีณาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดและอ้างว่า Facebook ที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวนั้นเป็น Facebook ปลอมนะครับท่านผู้ชม โดยเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดย้อนระลึกชาติกลับไปได้นั้นท่านอาจที่จะจำได้ว่ามีการนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปผิดโรงพักอ่ะอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็สร้างความตลกขบขันให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างเป็นทางการเหลือเกินเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานชั่วครู่ชั่วยามครับท่านนางสาวพรรณิการ์หรือช่อนั้นก็จงใจฟ้องร้องเนื่องจากมีความโกรธเคืองโดยนี้เป็นที่เอ๋ปารีณาบอกออกมานั้นโดยเอ๋ปารีณาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดโดยอ้างว่า Facebook ที่โพสต์ภาพและก็ความดังกล่าวเป็น Facebook ปลอม แล้วก็ช่อพรรณิการ์จงใจฟ้องร้องเนื่องจากมีความโกรธเคืองที่เอ๋ปารีณานั้นยกมือประท้วงท่านประธาน อย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทำให้นางสาวปารีณาไม่พอใจไม่ใช่ทำให้ช่อพรรณิการ์ไม่พอใจ หลายครั้งในที่ประชุมสภาแต่อย่างไรก็ตามนั้นศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริงในฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจึงให้มีการลงโทษครับท่านใกล้คุกเข้าไปตึกทีละเว้ยโดยให้ลงโทษจำคุก1 ปีปรับ 100,000 บาท ใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวมาว่า ผู้ควบคุมอะไรสักอย่างนั้นบอกว่าตอนนี้ไปล้างขัดรอไว้นานแล้วนั้น โดยให้ลงโทษจำคุก1 ปีและปรับ 100,000 บาทแต่เนื่องจากการนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีเล็กน้อยถึงปานกลางจึงลดโทษให้1 ใน 3 คงเหลือจำคุก8 เดือนปรับโอ้สวยเหลือเกินนะครับท่าน 66,666 บาทโอ้โดยโทษจำคุกไว้รอลงอาญาหรือว่ารอการลงโทษไว้เป็นเวลา2 ปีก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมาทางฝ้าของโพสต์ทูเดย์นั้นท่านก็อาจที่จะเห็นแบบนี้นะครับท่านโดยช่อชนะคดีปมปารีณามินเอี่ยวระเบิดหลายจุดในกทมแล้วก็สั่งจำคุก8 เดือนนะอุ้ยตายแล้วตายแล้วก็ไม่ทราบว่าศิระเจนจาคะนั้นจะมาด้วยหรือเปล่าก็เลยทีเดียวเพราะว่าเป็นคู่ หูคู่ฮานะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนศิระฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเดี๋ยวจะมาแถลงเรียนบอกอีกทีโดยตอนนี้ศาลก็รู้สึกว่ามีมติรับแล้วนะครับท่านที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปนั้นโดยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าให้ดูนั้นมากไม่ได้เพราะว่าโอ้ลืมไปว่ามันมีตุ้มๆตามๆนั้นโดยศาลชั้นต้นมีคำสั่งจำคุกปารีณา8 เดือนรอลงอาญา2 ปีฐานหมิ่นประมาทช่อพรรณิกาเอี่ยวผู้ก่อการจุดๆไร้ในกทมโดยวันนี้นี่เลยที่ศาลอาญารัชดาภิเษกหรือศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาในคดีดำที่อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นที่พรรณิกาได้ทำการไปฟ้องเอ๋ปารีณาผู้ท็อปฟอร์มมาอย่างชั่วนาตาปีประท้วงคนนี้มั่วไปหมดนั้น คุณลูกล่างเก้าอี้พอทวีแย่งไมโครโฟนหรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวในข่าวแต่อย่างใด ข้อหาหมิ่นประมาทสืบเนื่องจากการที่เอ๋ปารีณาโพสต์ภาพธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็ช่อพรรณิกานั้น แล้วก็ไปเอี่ยวโยงกับการที่ไปตุ้มตุ้มตามตามที่ถ่ายรูปร่วมกับประชาชนในจังหวัดปัตตานีแล้วใช้ข้อความกล่าวหาว่านายธนาธรและก็ช่อพรรณิกานั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหลายจุดในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่2 สิงหาคมปี 62 ที่ผ่านมาโดยปารีณาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อ้างว่า Facebook ที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวเป็น Facebook ปลอมนะครับท่านผู้ชม มามุกนี้นั้นใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วล่ะเพราะว่าศาลออกมติมาแล้วและพรรณิกาจงใจฟ้องร้องตนนี้เพราะว่าโกรธเคืองที่ตนประท้วงพรรณิกาหลายครั้งขณะประชุมสภา แล้วก็อย่างไรก็ตาม เอ๋ปารีณาผู้ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ก็มีวันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริงฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและให้ลงโทษจำคุก1ปีปรับ 100,000 บาทแต่การนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีจึงลดโทษให้1ใน3เป็นจำคุก8เดือนปรับ 66,666 บาทโดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้2ปีครับท่านทั้งนี้เอ๋ปารีณายังมีคดีค้างคาสต็อกไว้ในศาลอีกคือคดีลุกป่าซึ่งอยู่ในระหว่างรอศาลฎีกาวินิจฉัยหากศาลตัดสินว่าเอ๋ปารีณามีความผิดจริงก็จะมีโทษถึงจำคุกด้วยเช่นเดียวกันครับท่าน โดยถ้าเกิดศาลฎีกาอะไรนั้นตัดสินออกมาว่าเอ๋ปารีณามีความผิดในฐานลุกป่านั้นก็อาจจะโดน บวกของเดิมนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่รายการมาสเตอร์คีย์แบบสมัยก่อนที่เอาคะแนนมาบวกกันแต่อย่างใดแต่บวกของเดิมที่ว่านี้ก็คือ บวกโทษ1ใน3ของ1ปีก็คือโทษจำคุก8เดือน8เดือนนี้รวมเข้าไปด้วยนั้น ก็ทำให้เอ๋ปารีณาตอนนี้นั้นประสบปัญหาขาลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยขาลงที่ว่านั้น เอ้ยลงนรกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่าน ก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายวันนี้นั้นรู้สึกว่าจะมีความคืนเคงบรรเลงเริงลื่นกันอย่างชั่วนาตาปีหลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้นั้นศาลได้มีมติให้เอ๋ปารีณานั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นสส ปมคดีลุกป่าโดยปปช.ได้ส่ง ฟันไปในกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประตูด่านแรกก็มาแล้วครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยคดีนี้คาราคาซังมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียว รู้สึกว่าตั้งแต่ 4 สิงหาคมปี 62 นั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ปี 64 เข้าไปแล้วล่อไปปีกว่าๆนั้น วันไม่สดชื่นของเอ๋ปารีณาก็มาถึงจนได้ก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นดัชนีแห่งความสุขเพิ่มขึ้นมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมเลยครับท่านแล้วก็อีกแหล่งหนึ่งที่ผมจะเอามาอ้างอิงก็คือสนุกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเอ๋ปารีณาถ้าหลงเข้ามาฟังนั้นไม่สนุกแน่เลยข่าวนี้ปารีณาแพ้คดีหมิ่นช่อเอาละเว้ยปารีณาเจอคุก8เดือนรอลงอาญา2ปีปรับ 66,666 บาทคดีโพสต์หมิ่นประมาทช่อพรรณิกาครับท่านเรียกได้ว่าค่าปรับนั้นสวยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าตอง6เบิ้ลเลยก็ว่าได้นั้น ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าเมื่อไหร่เธอจะได้ไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าตามที่ท่านทั้งหลายบอกมานะผมก็สังหรณ์ใจแปลกๆเมื่อวานนั้นก็ได้ทำการถามเฮ้ยเอ๋ปารีณาอย่างเงียบนิ่งไปสิเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวศิระเจนจาคะนั้นจะมาชิงซีน แล้วเอ๋ปารีณานั้นจะถูกสังคมลืมไปแต่วันนี้ไม่มีวันลืมแล้วอ่ะเพราะว่า โอ้รอลงอาญา2ปีปรับ 66,666 บาทแล้วก็จำคุก1ปีนะครับท่านผู้ชม มีประโยชน์เล็กน้อยถึงปานกลางในการให้อะไร ต่อ3นี้ก็เลยลดให้1ใน3เหลือจำคุก8เดือน แล้วก็ปรับ 60,000 เศษรอลงอาญา2ปีก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้น โอ้ หัวใจเต้นละลุกละลัวเลยครับท่านแต่ไม่ใช่ประชาชนคนอื่นนะอันนี้เป็นผมเพราะว่าตอนนี้เพิ่งตื่นโดยเสียงมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่อย่างใดนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยเมื่อเช้านั้น รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันหายใจไม่ค่อยออกว่าก็ส่งผลให้ผมนั้นจิตตกไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านเพราะว่าเฮ้ย ทำไมหายใจมันไม่ค่อยเข้าวะอ๋อปรากฏว่ากินกาแฟเบอร์ดี้เข้าไปส่งผลให้ผมนั้นใจสั่นไปครับท่าน หลังจากที่พ่อมาเคาะประตูแล้วผมก็ถาม เป็นยังไงพ่อโดนอะไรบ้างพ่อก็ยื่นมาให้ดูนะท่านผู้ชมพอผมเห็นนั้น ขยี้ตาหลายๆทีเลยแต่ว่าไม่ได้ใช้เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือก่อนขยี้แต่อย่างใดนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแต่อย่างใดแต่ที่แน่ๆทางพรรคอนาคตใหม่เก่าซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นคณะก้าวหน้าไปแล้วนั้นตอนนั้นได้มีมติอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมว่าจะไม่ฟ้องร้องเอ๋ปารีณาในคดีพรบคอมแล้วก็หมิ่นประมาทอะไรพวกนี้นั้นเพราะว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับกฎหมายข้อนี้เท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่เอ๋ปารีณาได้ top form เกินพิกัดนะครับท่านผู้ชมล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลานั้นได้มีการเอี่ยวชาวบ้านที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นที่ร่วมเฟรมกับช่อพรรณิการ์และก็ธนาธรเลยโทรได้เอาไปโพสต์ลง Facebook แล้วก็ได้มีการวงรูปไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่งผลให้ประชาชน2คนนั้น ดูเหมือนกับว่าผิดไปด้วยก็เลยโดนฟ้องครับท่านโดยขณะที่เอ๋ปารีณาโพสต์ข้อความและภาพช่อพรรณิการ์ได้โพสต์ข้อความและภาพผ่านบัญชีทวิตเตอร์ว่า จากการโพสต์ข้อความนี้เมื่อเดือนสิงหาคม 62 ช่อได้ฟ้องศาลดำเนินคดีศาลพิพากษาวันนี้คุณปารีณามีความผิดจริงฐานหมิ่นประมาท โทษจำคุก8เดือนปรับ 66,666 บาทโอ้แต่รอลงอาญา2ปีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆไทยโพสต์แจ้งเข้ามาข่าวนี้ช่อพรรณิกาทวิตชนะคดีปารีณาติดคุกนะอ๋อไม่ใช่โอ้ตาฝาดอีกแล้วเว้ย ช่อทวีตชนะคดีปารีณาหมิ่นประมาทครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้โดยช่อพรรณิการ์วานิชโฆษกพรรคก้าวหน้าทวีตข้อความสั้นๆระบุรูปว่าจากการโพสต์ข้อความนี้เมื่อเดือนสิงหาปี 62 ช่อได้ฟ้องศาลดำเนินคดีศาลพิพากษา วันนี้ว่าคุณปารีณา คุณอย่าพึ่งต่อไม่ใช่มีความผิดจริงฐานหมิ่นประมาทโทษจำคุก8เดือนปรับเลขสวยนะครับท่านผู้ชม 66,666 บาทแต่ให้รอลงอาญา2ปีครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์ของเธอนั้นใจลุงตุงนางคลากระซังอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจทราบได้โดยได้เป็นหนึ่งในขวัญใจของพลเอกประยุทธ์และก็พลเอกประวิตรมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนตัดไปแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้โดยผมยังคงชื่นชอบพลเอกประยุทธ์วันละเล็กน้อยถึงปานกลางเหมือนเดิมนะจะบอกให้ก็อย่าเพิ่งมาฟ้องอะไรผมทางนี้แล้วก็เดลินิวส่งเข้าประกวดมาดราม่าพ่นพิษรายการกิ๊กไลท์หลุดผังช่องดังหรือไม่ชาวเน็ตแห่ถามรายการกิ๊กไลท์หลุดผังช่องดังจริงหรือเปล่า โดยรายการกิ๊กไลฟ์ตอนนี้ก็ไลฟ์กิ๊กแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกี่ยวกับกระแสการแบนหรือเปล่านั้นหลังซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญอ๋อนึกว่าเกียรติความเจริญไม่ใช่เกียรติกิจเจริญเจอดราม่าเดือดแบนซูโม่กิ๊กนะครับท่านผู้ชมก็ผมได้ทำข่าวแถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นทั้งปมมิสแกรนด์เมียนมาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านเฮ้ยไม่เกี่ยวกับประเทศเราแล้วก็ปมเหยียด LGBT ไม่ใช่ LGBTQ พัดโอ้ยทำไมกูรวนไปหมดแล้ววะทำนองว่าอยู่กึ่งกลางยังเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้นั้นว่าจะไปทางด้านไหนดีนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆวันสดชื่นของเอปารีณาลดน้อยถอยหลังลงไปแล้วครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีหรือจะไม่ติดตามนั้นก็แล้วแต่ที่แน่ๆหลังจากเมื่อปี59นั้นขันแดงแสลงใจได้สร้างความระส่ำให้กับพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบวันละโอ้ยขนาดหนักกันเลยทีเดียวบอกว่าทำไมเนี่ยไม่มีสามัญสำนึกเลยนะฮะเป็นยังไงเอาขันมาแจกครับพี่น้องประชาชนทำไมต้องเอาขันมาแจกฮะไม่มีสามัญสำนึกกันเลยนะอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าจะสะเทือนถึงบิ๊กป้อมของผมหรือเปล่านั้นโดยโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายของดร.ทักษิณชินวัตรที่โดนยึดอำนาจไป แล้วก็น้องสาวปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โดนยึดอำนาจไปอีกนั้นก็ได้บอกออกมาว่าถ้าเกิดสมมติลุงแจกขันไปหมดเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดลุงอยู่ครบเทอมมาแล้วใครกันหนอ จะเป็นคนหยอดเงินให้นะครับท่านผู้ชมวันนั้นท่านกับผมอาจที่จะไป มีเรื่องกันกลางสะพานลอยข้อหาแย่งที่สัมปทานในการขอทานหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้อย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีแต่ที่แน่ๆ MGR ออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านอันนี้ก็เป็นสื่ออะไรท่านก็รู้อยู่โดยเตือนสติโอ๊คพานทองแท้ พาดพิงบิ๊กป้อมแจกขัน เปรียบขอทานสมัยทักษิณยิ่งลักษณ์ก็เคยแจกโดยสมัยทักษิณยิ่งลักษณ์ก็เคยแจกแต่สมัยนั้นอาจจะยังไม่เข้าขั้นขอทานหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนในนี้ครับท่านโดยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยนายสามารถเจนชัยจิตวณิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอายุติไม่ใช่ประจำกระทรวงยุติธรรมในฐานะอะไรก็สุดแท้แต่ก็ได้ สวนโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรที่ได้วิพากษ์วิจารณ์การแจกขันน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมว่าตนได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนว่านายพานทองแท้ได้โพสต์วิพากษ์วิจารณ์พลเอกประวิตร อย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้น ก็ ส่วนตัวพลเอกประวิตรท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมไม่เคยยึดติดกับอดีตว่าใครทำอะไรมาก่อนใครทำมาทีหลังแต่ถ้าเรื่องไหนสิ่งดีงามและอะไรนี่โอ้ก็ยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอ่านไปนั่นก็อาจจะเมื่อยปากได้ครับท่าน ก็สรุปข้างต้นคือตอนนี้เอ ปารีณาไม่สดชื่นอย่างที่เคยแล้วแล้วก็ได้มีการออกมาเตือนสติโอ๊คพานทองแท้โดยสมัยปี59นั้นขันแดงแสลงใจก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนั้น โดนข้อหาขันแดงอะไรนี้ไปนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ต้องลี้ภัยไปนั้นก็ต้องติดตามต่อไปแต่อย่างผมยังชอบพลเอกประยุทธ์อยู่นะฟังอยู่ก็จะยิ้มหรือจะไม่ยิ้มนั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านส่วนรู้สึกว่า ข่าวของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเมื่อเช้านี้เป็นที่แจ้งออกมานะครับท่านผู้ชมว่าศาลนั้นมีมติว่า รับคำของ ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นไปฟ้องศิระเจนจาคะอะไรประมาณนี้ว่าเคยต้องคดีนั้น โดยเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เผยความคืบหน้ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องถอดถอนนายศิระเจนจาคะว่าเคยต้องโทษจำคุกโอ้ยอันนี้ไม่ได้ตาฝาดนะเว้ยเฮ้ยมาจากเพจเสรีพิสุทธิ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ของผมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรื่องความคืบหน้ากรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัยถอดถอนนายศิระเจนจาคะหลังนายศิระเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันมีความผิดทางอาญา 7 เมษายน 64 วันนี้นี่เลยณรัฐสภานะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใดว่าเป็นอย่างไรแต่เห็นผ่านๆแวมๆเข้ามาก็เลยเอามาแถลงเรียนบอกให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันก่อนครับท่าน ก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปโดยตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่แต่ค่อนข้างที่จะตาสว่างกว่าทุกวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นข่าว ดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าคดีของเอปารีณาที่ยังมีลุงตุงนางในเรื่องการลุกป่าจนเป็นเหตุให้ศาลฎีกาอะไรนี้นั้นได้สั่งการหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปนี้นั้นเธอจะมีความผิดเพิ่มเติมหรือเปล่าโดยถ้าเกิดหากมีความผิดเพิ่มเติมนั้น แล้วก็ได้ตัดสินอะไรที่ทำให้เอปารีณานั้นอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นก็อาจจะมีการนำโทษรอลงอาญานี้มาบวกด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะแค่สันนิษฐานเฉยๆครับท่าน ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่สร้างความ บางคนก็บอกว่าเป็นข่าวร้ายบางคนก็บอกว่าเป็นข่าวดีแต่ที่แน่ๆบ้านเยื้องๆของผมตรงนี้บอกพี่พี่มานี่ก่อนผมก็ลงไปซื้อ M100 เคาะกำลังจะขึ้นมาอัดเรียนแถลงข่าวเฮ้ยมันทำอะไรกันวะบอกเฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ยบอกมาฉลองก่อนครับท่าน แต่เขาไม่ได้พูดครับท่านกับผมแต่อย่างใดบอกว่ามาฉลองวันนี้รู้สึกว่าสดชื่นเป็นพิเศษครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องโควิดวันนี้ก็เพิ่มมาอีกเป็นร้อยคนเลยนะครับท่านผู้ชม สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าน้องชายของเนวินชิดชอบหรือว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นชื่ออะไรแล้ววะโอ้ลืมกันนันหันนะครับท่านก็รู้สึกว่ามีผลการตรวจโควิดเป็นบวกอ้อศักดิ์สยามโดยประยุทธ์นายกไม่เครียดศักดิ์สยามโอ้ยเกือบจางผิดเป็นศักดิ์สยองแล้วนะครับท่านผู้ชมติดโควิดห่วงสงกรานต์ก็สุดแท้แต่ว่ากันไปอีลุงตุงนางสังขยาก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงเบื้องต้นให้ประชาชนทั้งหลายได้รับฟังกันก่อนโดยวันนี้นั้นเป็นข่าวดีเป็นพิเศษทำให้ผมนั้นสดชื่นอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยต้องติดตามสถานการณ์ว่าต่อจากนี้ไปนั้นเธอจะมุ่งหน้าเข้าสู่ อะไรสักอย่างอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่แต่ที่แน่ตอนนี้ขาลงโดยลงที่ว่านั้นไม่ใช่ลงนรกแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวจึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็แล้วแต่ท่านเลยจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน